อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา รถชน รถติด รถเสีย รถหาย หลงทาง ยางแตก ไฟไหม้ เมียเป็นลม งูเข้ารถ ถ้างานเข้ามาแบบจัดเต็มแบบนี้ จะโทรหาใครดี แม่ก็ไม่อยู่ แฟนก็ไม่มี โทรหาใครก็ไม่รับ ไม่ยากเลย เรารวม สิบสอง เบอร์โทรฉุกเฉินเอาไว้ให้แล้ว เซฟไว้เลย ได้ใช้แน่นอน หนึ่งเก้าหนึ่ง เบอร์นี้ไม่มีใครไม่รู้จัก รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งเหตุได้ทุกชนิด ทุกประเภท แล้วจะมีการประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ หนึ่งหกหกเก้า หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เมื่อพบเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือเรียกรถพยาบาล โทรแจ้งเหตุได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งหนึ่งห้าห้า สายด่วนตำรวจท่องเที่ยว รับแจ้งเหตุเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ หนึ่งเก้าเก้า สายด่วนแจ้งเหตุดับเพลิง ไฟไหม้ หรือว่าถ้ามีเหตุแมวตกท่องูเข้ารถแบบนี้ ที่นี่ก็รับช่วยเหลือด้วยนะ หนึ่งสามห้าหก สายด่วนศูนย์ปลอดภัยคมนาคม สอบถามข้อมูลการเดินทาง แจ้งเหตุฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุต่างๆบนท้องถนน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด สายด่วนสถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือทุกความเดือดร้อน พร้อมทั้งประสานไปสู่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้อีกด้วย หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ตำรวจทางหลวง รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุ การจราจรติดขัด หรือถ้าเกิดยางแตกแบตหมดบนทางหลวง ก็สามารถแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ สายด่วนบขส สอบถามข้อมูลการเดินทาง หรือจองตั๋วโดยสารก็ได้ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์ควบคุมการจราจร เส้นไหนติด เส้นไหนทำถนน เส้นไหนมีอุบัติเหตุ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ สายด่วนนิรภัยปภพบเหตุไฟไหม้ น้ำท่วม วาตภัย อุบัติเหตุใหญ่ ก็โทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลย หนึ่งห้าสี่สาม สอบถามเส้นทางทางด่วน สามารถสอบถามเส้นทางต่างๆบนทางด่วน หรือมีเหตุอุบัติเหตุบนทางด่วน ก็สามารถโทรแจ้งได้เลย จะมีทีมงานเข้าไปช่วยดูแลให้ถึงที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสอง แจ้งรถหาย รับเรื่องการโจรกรรมรถ แล้วประสานงานกับตำรวจเพื่อสกัดจับรถที่ถูกขโมย อยากฝากไว้หน่อยว่าเบอร์ฉุกเฉินต่างๆ อย่าโทรเล่น หรือโทรก่อกวน เพราะมีคนเดือดร้อนที่รอความช่วยเหลืออยู่ เบอร์ฉุกเฉินจำให้ได้ก่อนจะจำเป็น หรือถ้าจำไม่ได้ทั้งหมด ก็เมมเบอร์ไว้ในมือถือ แล้วก็แชร์ไว้ เผื่อวันหนึ่งคุณจะได้ช่วยใครสักคน